สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมวิทยากรพร้อมต้อนรับน้องๆ นักเรียนโรงเรียนประสานวิทยา เชิญรับชมกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนมาเป็นวิทยากรนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวพบกันได้เลยนะคะ
วันนี้น้องๆ จากโรงเรียนประสานวิทยาจะมาเรียนรู้เรื่องการดูแลน้องหมา มาถึงกันแล้วนะคะ พี่เดียวและน้องใบหม่อนรออยู่ในห้องฐานที่สองนะคะ น้องๆทั้งหมดมี สามสิบเอ็ด คนที่มาในครั้งนี้ ทีมวิทยากรจะแบ่งเป็น สาม ฐานการเรียนรู้ ให้เข้าร่วมกิจกรรมมีทั้งหมด สาม ห้อง แล้วก็จะผลัดเปลี่ยนกันในแต่ละฐานการเรียนรู้จนครบทั้ง สาม ฐาน เมื่อน้องนักเรียนแยกเป็น สาม กลุ่มแล้ว เรามาเจอกับฐานที่หนึ่งกันเลยค่ะ
แต่ก่อนนั้นเลยคือเราต้องรู้จักการป้องกันโรคซึ่งการป้องกันโรคในน้องสุนัขก็คือที่สำคัญเลยที่เราจะต้องป้องกันก็คือเป็นการทำอะไรคะป้องกันโรคให้น้องหมาถูกต้องก็คือจะมีเป็นพวกลำไส้อักเสบติดต่ออันนี้ก็คืออาการหลักของเขาก็คือจะเป็นพวกอาเจียนท้องเสียนะคะโดยเฉพาะในสุนัขเด็กๆที่เขาจะเป็นหนักกว่ากว่าเพื่อนๆสุนัขที่เขาโตแล้วเนาะใช่แล้วก็จะมีพวกไข้หัดในสุนัขมีใครเคยรู้จักไข้หัดไหมเอ่ยอ่าเป็นยังไงคะอาการในสุนัข
จำได้ว่าซึมแล้วก็เบื่ออาหารนะคะ
อ่าใช่ส่วนใหญ่น้องที่เป็นไข้หัดนะคะอาการเด่นเขาจะมีอยู่สามระบบเนาะจะเป็นระบบประสาทจะมีอาการชักแล้วก็ระบบทางเดินอาหารจะเป็นพวกอาเจียนถ่ายเหลวหรือว่าจะเป็นพวกระบบทางเดินหายใจก็จะเห็นว่าน้องเขาจะมีขี้มูกน้ำมูกเยอะๆน้ำขี้ตาอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งการพยากรณ์โรคก็จะไม่ค่อยดีถ้าเป็นแล้วก็คือรักษาตามอาการเนาะ
ต่อก็คือว่าอยากให้แบบงดอาบน้ำโดนน้ำเล่นน้ำเจ็ดวันหลังทำวัคซีนเพราะอะไรรู้ไหม
ขนพี่เดียวเป็นยังไงบ้างคะ
ขนนุ่มมาก
น้องหมาขนน้องหมาขนสั้นแบบนี้ควรจะอาบน้ำทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ก็คือสัปดาห์ละครั้งหรือ สิบ วันครั้งได้ ส่วนน้องหมาขนยาวอาบน้ำทุก สามถึงสี่ วัน สามถึงสี่ วันหมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละสองครั้งถูกไหมคะ แล้วก็แชมพูควรจะเป็นแชมพูของหมาโดยเฉพาะ เพราะว่าอะไรคะ เก่งมากเลย
แล้วค่ะในเพจเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
น้อยแบบนี้
ชอบเด็กน้อยแบบนี้
หมาเป็นอาการอะไร เป็นไร สุนัขบ้า เอ๋
อุ้มไหม
คนนี้สายเชียร์ลีดเดอร์เป็นผู้วิชาการ เดี๋ยวเราคนเรามีกองเชียร์เลยกลุ่มนี้ เออเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่าเนี่ยราศีพรุ่ง
สีฟ้า
จะได้ secret อีกหรือเปล่า
มัมมัมกูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เห็บตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาบนตัวเดซี่ก่อน ขึ้นมาแล้วก็ กัดในต่อมน้ำลายของเห็บอะค่ะ จะมีเชื้อตัวเนี้ย เชื้อพยาธิเม็ดเลือด
เคยเป็นแต่
แล้วมันจะปล่อยเข้ากระแสเลือดเดซี่ใช่ไหมเดซี่จะป่วยอาการที่สังเกตคือ ซึม ซึม ไม่กินข้าว แล้วบางตัวมีเลือดกำเดาไหลด้วย เดซี่ตาดักแผลค่ะ เห็นไหม
กิจกรรมวันนี้ประทับใจมากๆ เดินทางปลอดภัยนะคะเด็กๆ